ครับสวัสดีค่ะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ กราบสวัสดีครูทุกท่านค่ะที่จิตอาสา ก็เพื่อนผู้ร่วมบำเพ็ญค่ะสาธุค่ะ ค่ะ ก็คล้ายๆกันนะคะคุณรู้ ก็ไปด้วยกันนะคะพอดีวันนี้มี
ข ออนุญาตค่ะอาอรไทยแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
อายุแล้วก็จังหวัดค่ะ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ อรทัย สุทธิเสนนะคะอยู่ศรีสะเกษนะคะอายุ57ปี ค่ะก็เรียน อริยปริญญาตรีปีแรกค่ะ ก็ ขอบคุณคุณรู้ทุกท่านค่ะแล้วก็อาจารย์หมอเขียว6 เดือนจบแล้วค่ะได้รับใบประกาศเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกค่ะขอบคุณค่ะ ก็จะมาส่งการบ้านก็คล้ายๆกันกับอนงรักษ์ค่ะเพราะว่าไปด้วยกัน <laughs> ไปแห่เทียนเข้าพรรษานึกว่าจะมาไม่ทันว่าคงอาทิตย์นี้จะได้ส่งการบ้านไหมเนาะไม่เป็นไรไม่ทันก็ไม่เป็นไร <laughs> พอกลับมาเปิดอ้าวยังได้อยู่ <laughs> ก็เลยกดทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะก็ทำใจค่ะ ก็มีความสุขค่ะที่ได้ไปช่วย อาสุนันท์นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ได้แบ่งปันก็ได้เจออุปสรรคมากมายแต่ก็มีความสุขค่ะได้เจอเพื่อน <laughs> ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นมิตรดีต่อกันนะคะพากันไปนี่ไปเป็นเพื่อนกับ
ค่ะ
อาอรไทยนี่ก็คืออนงรักอาอรไทยไปเป็นเพื่อนกันนี่ก็คือมีมิตรดีคู่หนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ไปหามิตรดีอีกท่านหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ พอดีเราดำนากันนะคะก็รู้ นิดหน่อยเพราะว่าหนูก็ดำนาเหมือนกันหนูก็ยังไม่เสร็จค่ะ แต่ว่าเพิ่นขอมาให้ไปช่วยหน่อยเพราะว่าจะได้
อืม
ไอ้นั่นใส่ปุ๋ยฉีดยาเพิ่นว่าเอาได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาไว้วันหนึ่งก็ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็เป็นวันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็หยุดไปก่อนของเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ว่ากันใหม่ของเรา
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ได้ค่ะ ขอให้แต่บอกมาว่าว่างได้ค่ะได้ว่างี้พอดีมีเพื่อนค่ะอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
ก็จะไปไหนก็ไปด้วยกันได้นะคะ
ออน มีภาพนะออนมีภาพเดี๋ยวออนแชร์ภาพให้ดู ภาพไปดำนากัน
ทำไมมีภาพ
ใช่ไหมเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ ยังไม่มานะคะน้องออนยังไม่เห็นนะคะ
ภาพไม่มาใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะ
ใช่ค่ะ
ภาพไม่ไปเดี๋ยวออนไปเอา <laughs> เห็นมีภาพดำนาอยู่ฮะ
กินข้าวก็ใส่ใบตอง <laughs> มันได้ภาพตอนทานข้าวไหมคะคุณลูก
อ่า เออคลาสสิกนะคะ
บอกว่าเออก็ดีนะก็คุยกันแล้วมันย้อนยุคดีก็ว่าเออเหมือนกับสมัยก่อนนะเรากินข้าวกับพ่อแม่เราใส่กระด้ง <laughs> แต่นี่ใส่ใบตองเมื่อก่อนแทบจะไม่มีใบตองใส่
<laughs>
<laughs> ใส่ใบตองกินก็ตลกตลกเออดีดีมีความสุขหัวเราะกันทั้งวันเลยค่ะคุณลูก
งั้นเราฟังเลยยังหัวเราะตามเลยค่ะ
<laughs> โอ้สนุกดีก็ว่าอย่างเงี้ยเออก็ว่า มันเป็นอีกอะไรฮะอีกแบบภาพหนึ่งนะคะมันเป็นภาพเหมือนย้อนยุคเลยค่ะ
อืม
<laughs>
อ่ะ
นึกถึงอดีตตอนพ่อแม่
นี่ใช่ไหมคะ ดำนา
ใช่ค่ะใช่
<laughs>
<laughs> อ๋ออันนี้ ภาพนี้เป็นภาพที่ว่า มันจะมาดำนาหนูนะคะ อาสุนันมาที่บ้านหนูเองอันนี้นาหนูดำเอง มันมาช่วยหนูดำอันนี้ก่อนอันที่ภาพเมื่อวานคงยังไม่ได้ส่งมั้งคะเนี่ย
อ๋อ
<laughs> อันนี้ภาพอยู่นาหนู
อ๋อ
พอดีอาสุนันเขามาช่วยก่อนแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะ อาทิตย์ก่อน มันก็มาครึ่งวันก็กลับ
อืม
ก็เลยว่าเพิ่นว่าจะให้ไปช่วยเพิ่นก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวมาห้องนุกก่อนมาห้องนุกก่อนนะว่าอย่างนี้เดี๋ยววันหลังก็ได้
ไม่มีภาพ
แสดงว่าอาสุนันยังไม่ได้ส่งภาพเมื่อวานแต่ภาพเมื่อวานนี่ดีมากเลย
โอเคค่ะ
ค่ะทานข้าวกับใบตอง แล้วก็เราก็นั่งในท้ายรถนะคะนั่งในรถแล้วก็
เออ
เอาใบตองมาวางปูในบนรถแล้วก็เอาข้าวตักใส่ตักใส่ก็ส้มตำกับเนื้อทอดแล้วมันทำให้กิน ก็อร่อยแล้วก็ ดีค่ะ
เอามีเนื้อทอดด้วยเหรอคะนึกว่าไม่ได้กิน
ไม่เพิ่นจะทำเป็น ลูกชายเพิ่นน่ะน้องนนท์น่ะเขาจะทำ ส้มตำให้กินแล้วก็มีโปรตีนเกษตรมันจะทำไปหน่อยนึง
อ๋อเนื้อเจ
โปรตีนเกษตรมันก็จะหมักแล้วก็เอาทอดไปให้กินกับส้มตำนะคะ
<laughs> ทีมนี้ทานเจอยู่แล้ว
ค่ะ เราทานเจกันก็ประมาณเกือบ20เกือบ10 ปีแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
พอดีมาเจอทางนี้ก็โอเคได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องทานนะคะ
อืม ค่ะ นี่ประทับใจใช่ไหมประทับใจความพอเพียงเรียบง่ายนะคะการอยู่กันแบบเรียบง่ายแล้วก็การแบ่งปันเกื้อกูลกันนะคะที่เป็นการบ้านส่งในวันนี้ก็คือเรื่องของการที่เราอยู่ในหมู่มิตรดีสหายดีนี่แหละแล้วก็สร้างสังคมสิ่งแวดล้อมดีโดยการสร้างบรรยากาศของให้เห็นบรรยากาศของการ
ค่ะ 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 อืม
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายทำให้นึกถึงย้อนยุคไปเมื่อก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนแต่ตอนนี้โลก
อาสุนันท์มันก็มีส้มโอ
อืม
หนูก็ซื้อก็ได้ไอ้ข้าวโพดไปหนูก็ได้ข้าวโพดไอ้เพิ่นมันก็ได้ส้มโอมาให้
ค่ะ อืม
<laughs> ได้แบ่งกัน ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้เราได้ปิดท้ายอย่างน่าประทับใจนะคะกับการแบ่งปันเกื้อกูลกันของมวลหมู่พี่น้องเรานะคะค่ะวันนี้เป็นวันที่3ของการส่งการบ้านแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายนะคะอนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านที่ร่วมกันมาส่งการบ้านแบ่งปันเรื่องราวดีๆค่ะอนุโมทนาทุกท่านค่ะ
อ๋อค่ะ